สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็พามากินเห็ดเข็มทองราดซอสหม่าล่า ใน
มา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 ซีมซีมซีม
ให้ดูสีสัน ดูจะเผ็ดหรือเปล่า
เป็นตะเพชรให้
ไป มาเริ่มกันเลย กดแล้วใช่ไหม คำแรก
ถ้ามันไปดีดออกกับบ่ฮู้
คำแรก คำแรก
อืม
ได้ไหม
ได้อยู่
เกือบเค็ม
อร่อยเลย ใส่อะไรทำไมถึงเค็ม
ใส่เครื่อง
ไม่เผ็ดเหมือนราดซอสตอนนั้นอะ หอมงาอะ เอาทุกคนทำยังไง
อืม อืม อืม
อืม
กินแล้วเสียงกึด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  โอ้
อืม อืม
อร่อยเนาะ
อร่อยนะอร่อยจริง
ไม่ได้ใส่พริกเยอะ
แค่นี้เราดีแล้ว แสบท้อง วันนี้เห็ดก็นิ่มๆ ไม่เหนียวอ่ะ อืม แซ่บแซ่บ เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อย ใช้ได้เลย
อืม ไม่สุก
นางตามสวัสดีท่านผู้ชมหรือยังหรอ
ย่างเลยมันจะกินไม่สนใจต่างๆ
อร่อยนะ
สุดยอด ลูกสาว วันนี้ลูกสาวอยากออกกล้อง
ถ้าเราปล่อยให้มันอยู่คนเดียวมันร้องเนาะแต่ถ้ามาอยู่อย่างนี้มันไม่ร้องเนาะอยากเข้ากล้อง
อยากเข้ากล้อง นั่งมองตาแป้ว ไม่เผ็ดเหมือนครั้งแรก ครั้งแรกเรากินไม่หมดใช่ไหม มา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 
รสชาติเป็นยังไงคะ
หวานนิดนิด หอมงา เปรี้ยวนิดหวานไม่มาก รวมๆกันแล้วก็ อร่อย
เชีย
ใช่ สุดยอด แซ่บอีหลี จากงำจะนับนะ ว่าถือบ่ ฮะ พูดว่ายังไง
สอนไปแล้ว
ก็จะงานไง จะงานจะนับ
ว่าใครได้ว่าอะไร
เธอบอกเขาถามว่าพูดถูกไหม
เขายังไม่พูดเหอะเลย ใครร้าย กำลังอร่อยหมดแล้วอะ อร่อยจริงๆ
น้อยอ่ะ ห่อเท่าไหร่ 15
300 กรัม ต้องซื้อโลตัสถุงใหญ่
พอดีอ่ะ
อันนั้น
อันนี้มันไม่เหนียวอ่ะเนี่ยกินง่าย
ไม่ติดฟันด้วย ติดแต่ไม่เยอะ
อันนั้นมันติดมันเนื้อติดฟันอ่ะอันก่อนอ่ะ
มันสุกไปเปล่า
อันนี้คือเอาลงแล้วเอาขึ้นเลยแต่
เปิดไฟร้อนๆแล้วลงแล้วขึ้นละ หมดแล้ว
สุดยอด หมดไว้เถอะ ใช่ปากเหรอคะ
ไป วันนี้มาเร็วไปเร็วนะคะ
วันนี้ก็หมดแล้ว หมดแล้ว เห็ดเข็มทองราดซอสหม่าล่า วันนี้อร่อยมาก อร่อยจริงๆท่านผู้ชม ครั้งแรก ลองไปหา ทำกินกันดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อก้าวไปสู่ 300 Subscribe กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายตัง
บ๊ายบาย เอา บ๊ายบายค่ะ